กิจกรรมสมบันความเพียรพระกิ่งพลีพินาตโูเวลิงแก้วกำปนลรหันหนึครั้งที่ส6วันที่สิมิถุนายนสองพันรบัดนี้วันที่ 15มิถุนายน2 5 1 8เป็นครั้งที่4 6ข้าพเจ้าายพระวิริย์เก้ากำพนขอถวายสิ่งสวดสัตยาประสุภระบริสเลมต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธัมมบูชาสังคบูชาและอาจารยา์ญาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติะระลึกลายมีสมาธิจดจ่อในขละในพยัญชนะในบุญส่วนอีกตัวด็ดเดื้อ บทกล่าวรัตนตรยอังสมาสุตตปะกวาพุทังคุณตังเมธีมิสวาค้าโตปุตานมุตมนุสามิสุจิเ็นุพุทธตูสาวะสังฆสังฆนามามิบทผูชานพระเปรีพินาอลังสมาสุทโธสุจิลังเปรินิพุโตคุณในหิทธรรมานุฐานิปัลลีมิหิตทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสารนังธรรมังสังขังสารนังขโตปูเชมิรัตนตรยังธรรมังเจลามิโสตินาวสุจิโนเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวดาสัตธรรมังมุลินาชัสสะสุนันตุสกมุกกะทัง สักกกาเมืองทีนเกซีสสกัลตตันตะเลเกือมมานีที่เป็นประเทศทามเตลอดนนค่ะเนเ่วตุมีเขตเต็พูมมาติ่เทวาชลาทลาบีสมัยยาัคตนาคาที่ตันตาสนิเกยังวมนีวาลาวัจจานังสัตว์วยเมืสนตุธรรมสุนักโลยังันตาธรมสุนักโลยังปเันตาธรรมสุนักโลยังพันตา พุทธภัาาการนาัสทพตลละตัสมมาตพุทธันรมดศัพท์พตัาละตัวสมมาตรุทธศัพท์นารมาศพท์พหตัาละตัวสมมาตพุทธศัพท์พุทธศตวใสนาคมทัาป่าถาะพุทธังสนาขชามมีธรรมาสนาขชามมีสร้างฆังสนาขชามีทุเดียมปีพุทธังสนาขชามีทุเดียมปีธรรมังสนาขชามีทุเดียมปีสร้างขังสนาขชามีตาเตียมปีพุทธังสนาขชามีตาเตียมปีธรรมังสนาขชามมีตเตียมปีสรงฆังสนาขชามม ว่าสัจจคิยาคาถานัติเมสนังอัญญพุทโธเมสนังวลังเอเทนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุรุสัพพทานัติเมสนังอัญญธรรมโมเมสนังวลังเอเทนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุรุสัพพทานัติเมสนังอัญญสังโฆเมสนังวลังเอเทนะสัจจวัชเชนะโสติเมหุรุสัพพทาน วสุติรตตะนปนามคาถาพุทธังนาเมรัตนพุทธะสเดลติจตังธรรมังนาเมรัตนพุทธะวิสุทธิสาลังสังฆนาเมรัตนพุทธะสุสีเลติเตเอตังนาเมติรัตนังรัตนตะยะวังสมาสมุสลิตวัตถุทวิเศษสพุตตังอัญโยยยะยุตะคุณโยคะวัสปวัตตังอัสุมิตยามหิเปตเทวะยถาจิรันเทเอกังวินาเทธิเตเลสัมภะเวนะโลกเก กทาจิจาจเจเลนะจัปตุภูตังคัมภีรลนายะวิสยังอติทุทัสถังวินยูหิปันทิตรชณะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปัลพนิยังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิวาชนะตายะสวิสุตังปิสมุสปัสตังมนาสีสุธาปัสสถานังปุญญาติการะ มะสมุตมะปุณณปูมังทุกขาปุณณนะมขะสันังขตานังปูชาละเหสุสูประมังอภิปูชาเหนยังนิพพานัสัชิกิริยาอยุปะนิสัยยถังสมากิเลสมะลาโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสเลหูปะเสวะนิยังปะเนหิจาปิสานนังขมะนิยะเมวะตัสมาหิตังติระตนนังสันนังขตมหะลัตินะทีวังคณะเนสุนัสสมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปสันตจิตตาตถาทุปาลิยาสถานละจาจะก สัทธานุปาลิจาริยาสถานลตาจะปุญเยนะตตะสุกเตนะสุขีพระเวโมเตเชนะตตะสุกเตนะสุขีเตเชนะตาสัสตาตาสะจัตสตาติสุวัติโหตุโยเจทะวินะยามหิปะมานะภูโตโลกุสลาภิสมัยโยเนียโตสุโคชังตสงสัสโสปราายายาปนิสยะสิตัส,สรโสรปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุเตเยปริจิโตสุปัสสะทกาโร นมามการสิทธิคาถาโยจัก,กุมาโมหะมลาปะกโตสามองพุตโตสุกโตว,วิมุตโตมารสะปาสาวิณิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนตังวินเนยังพุทธังวัลันตังศิลสานามามิโลกะสานาถันจะวินยัยยก,กันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิธโหตุสัมพันตลายาจะวินาสเบนโตธโมทโชโยวิยัะสะสัตถุทัศเสสีโลกะสะวิตุสีมักขัง วิสุทธิ์ที่มักขังนินยานิโกธรรมัตทะระสะทาลีสตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธรรมังวะันตังศิลสานมามิโุหะปะทาลังอุปสันตธาหังสันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุกิเลสเชตาสันโตสยังสตินิโฉโกจะสวะคาตธรรมังวิชิตังกะโลติสังฆังวะันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธังสมัสีละทิฐิถิตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตารายาจวินาสเมนตุ บทสวดนโมการละอัฏฐกะคาถานโมอรหัตโตสมาสพุทธสะมาเหสีโนนโมอุตมะธรรมะสะสวะคัตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆัสสปิวิสุทตสีละทิทิโนนโมอมาตยะรัตตะรัตนะตะยัสสะทุกังนโมอมักคติต mm ัสสะตัสสะวัตตยะสปินโมกาลัพพาเวนะเวขฉันตุอุปทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิหัตุสัพพทานะโมกาลัสเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา วสุลมหาสมัยสูตรเอวอมีสุตังเอกังสงอยังพักวาสักเกสุวิหารติกกับเป็นลูกทุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเคนาสติงปัจมัตเตหิพิคุสเตหิสัพเปหะวะอรหันเตหิสัศนิโลกัตตาตูหิเทวตาเยปุเยนาสนิปริตาหุนติพรกวันตังทัศนัยทัศนายาพิคุสังกันจักอาตะโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตตาโหสิออยังโขว้พักวาสักเกสุวิหารติกกับเป็นลูกทุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสังเคนาสติงปัจมัตเตหีพิคุ ยพะิกุสังคันจะยันุณะไมยังปีเยนะภะคะวะเตนุปะสังฆมยามะอุปะสังคมิโตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกกะคาถาเพรศยามาติอัตโขตาเทวตาสยถาปีนามะพระลัปุริโสสมัญชิตังวาภหังภาสาระยภาษาลิตังวาภหังสัมวินชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรลหิตาภะคะวะโตปะระโตปัตุลาหังสุ อัตโขตาเทวตาพระควรตังพิวาเทตวะเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทีตาโหเอกาเทวตาพระกวาตโตเสติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสมโยโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตะาอาฆาตมหาอีมังธรรมสมยังทกิตาเยวะอัปาราชิตสังคันติอัตโขอปปาราเทวตาพระกวาโตัสติกอีมังคาถังอภาสีตตะพิกวสมมาถังสุจิตังอัตโนุชุกมะกังสุสันติสันติวะเนตานิเทตวะอินทริยานิลักติปนิตตาติอัตโขอปาราเทวตาพระควาตังพิวาเทตวะ อัตถวอปลาเทวตาภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเหตษฐวคิลังเศรษฐวปลีคังอินทขีลังโอหัจจามเมชาเตจะลันติสุทาวิมาลาจะกคุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตถวอปลาเทวตาภควันภควัตโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกติพุทธังสระนังคตาเสนเตเขมิสันติอภัยยะภูมิงบาหายะมนุสังเตหังเทวกายังปรีเพลสันติติอัตถวภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติสาคาขัง ทศนายย่าพิกขุสัง <extern> ค <s> e ันจะเยปีเตภิกขเวไอเฮสุงอติตมัฏฐานังอรลหันโตสมมาสุพุทาเตสัมปิปะกวันตาลังเอตตาปรัมมาเยวะเทวตาสนิปริตาไอเหสุงสยะถาปิไม่หังเอตาละหิเยปีเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรลหันโตสมมาสุพุทาเตสัมปิปะกวันตาลังเอตตาปรัมมาเยวะเทวตาสนิปริตาพระวิสันติสยะถาปิไม่หังเอตาละหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิเต กิตติยสามีพิกเวเทวกายานังนามิติเทสิษสามีพิกเวเทวกายานังนามิตังสุนาฐาสาธุกังมนาสิกโรถาปสิสามิติเอวังปฏเตติโคเตปิคุภะกวะโตปจัสมุภะวาเอตาราโวจะ สีโลกะมนุษย์กระสามิยิชัปปุมาตัทธิตาเยสิตาคลิข์พลังปิหิตตาสมาหิตาผู้ทูตสีหาวะสัลีนาโรมะหังสาวิสัมพุโนโอทาตมัสสะสุทธาวิปัสสันนัมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัทเวตาตโตอมติิสถาสาวะเกศสเนลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถพิกระบเตเจตตาปมากะลงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุษยสานะทัสนังอเปเกสตามัทธะขุงสาสังอาถะสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุษยสานะมัถธสงอเปเกนตตมถุงสีสาสนั อาหุงตั้งใจสะพังอภิญญายะวะวคิตตวานะจัจคุมาตาโตอมนติสถาสาวกเกศเสสนิะเตเทวะกายาภิกันตาเตวิชานนัฐพิกขโบเยโวหังกิติสามีเคศรินทร์นิพุนประสงคสตาสหัสาวะยาขาภูมากะบปิะวัฒนวายที่มันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยสศรีนมวัฒน์มนาภิกขมภิกขุนางสมิติงวะนังชะสหัสสาะหิมะวะตายยาขานะนะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันหนาวันโตยสศรีนมวัฒน์มนาภิกขมภิกขุนางสมิติงวะนังสตาคิลาติสหัส อิติมนโตชิติมันโตวันะวันโตยสศีนมวัฒนาพิคมุงพิกรนาสมิติงวันนงอิเจเตลุโซลาสสหัสายขานาตะวันิโนอิติมนโตชิติมันโตวันะวันโตยสศีนมวัฒนาพิคมุงพิกรนาสมิติงวันังเวสามิตาปัญจสตายขานาตะวันิโนอิติมนโตชิติมันโตวันะวันโตยสศีนมวัฒนาพิคมุงพิกรนาสมิติงวันังกุมพิโลราชาไคโกเวปุลละสันิเวสนังพินยนังสตาสาสังยักขานังปปยิลุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสภาคัสสมิติงวันังปุริมันจาริสังราชาทัต ยศสิโสพุทธปิตาสภาวะธวทนามาหมาพลาอิทธิมันโตชติมันโตวันะมันโตอยสสิโนวัฒนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวะนังทักขีนันจัตที่สังราชาวิรุฬหโฏตปัสสติกุมบรรทนังอธิปติมหาราชยสสิโสพุทธปิตาสภาวะธวทนามาหมาพลาอิทธิมันโตชติมันโตวันะมันโตอยสสิโนวัฒนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวะนังปัจฉิมันจัตที่สังราชาวิรุปโภค菩萨สตินาคานังอธิปติมหาราชยสสิโสพุทธปิตาสภาวะธวทนามาหมาพลาอิทธิมันโตชติมมมมมััันนนนนนโโโตตตวววะสสสิิิิิากกุุงง กุตาลัญจาริาสังราชากุเวโลตปัสสาสติยักข์นังอธิปติมหาราชายสสิีสพุทธปิติตศภะหเวยธานามามาปลาอิติมันโตชิติมันโตวันตะวันโตยิสสศินมวธาบนาภิกขโมภิกุณาสเมติมวนงังผูริมาที่สังทัตตะละโทักขีนะนะทักขีเนนะวิรุทธโกปชิเมนะวิรุประโคกุเวโลตุตระังที่สังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลที่สาทัตถัละมานาอัททังสุวนเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนชาสา อาคูวันตนิกาสถานมายาเกตินทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกรรมเสโโจะกินุคันทุนิคันทุจะปานาโถโอปามัญโยจะเทวาสุโตจะปมาตลิติตาสิโนจัคันทโพนารุาชาโนสโปอาคูปัญจสิโพเจวะติมพะลูสิริวัชสาเอเตเตนเยจราชาโนคันทภาสาราชุภีมุทัปนาคาภิกามูภิกุณังสัมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราตัชชะกาคัมบรัสตลาอาคูปยคาสยามินิยมุนาทัตละถาจัอาคูนาคายัสสิโนเอลาวโนมหานาโคโสปะคัสมิติงวนัง เยนะขราเชสาสาลันติที่ปาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนัมจปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภิยันตานะขราชาณมาสีสุปนาโตเขปมะมกาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปาวะยันตานาคาสุปนาสารณะมังสุพุทธังชีตาวชิ้รหเทนะสมุทังอสุลาสิตาภาตโลวะสวเสเตอิติมันโตยัสสินโกละกัญจามาพิสมะอสุลาธนเวขาเวปาจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจิสาสตัญจะปภริปุตานังสเพเวโรจนะมกาสนาอิตวะพลิงเสนังลา พระธ菩ขบงสมยโยธานิพัันเตภิกุณาสมิติงวนัง อาโพตเทวาปัทเีเตโชวายุตถาขมงวัลนาวัลนาเทวาโสโมจะยะสศะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวยะสศิโนทะเสเตทัศตากายาสเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันตะวันโตยะสศินโนวัฒนาภิกขุูมิภิกขุนาสมิติงวะนังเมนณูจะเทวาสารีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคุปุรักขิตานักขานิปุรักขิตวาอาคุมัทวาลาหกาวะสุนังวัสดบดเสทโทสโคปะคาบภลินทเททะเสเตทัศตากายาสเพนนนนัตตวาิิโอ โตชิติมันโตวันนวันโตยสศินนมวัฒนาภิกมุภิกุนางสมิติงวนังอัฐาคูสาภูเทวาชลมาคิสิขาลิวะอริตกาเจโรชาจ้อุมาภูภานิพาสีโนวัลุนาสะธรรมมาจ้อจุตตาจ้าเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสุวเนสีโนทัเซเตชัตทากายาสเพนนาตะวานิโนอยทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยสศินนมวัฒนาอภิกมุภิกุนางสมิติงวนังสมานามหาสมานามารุสามโนสุตโตมาคิตาปุจิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกาอาัาคูหฮัลโยเทวาเยจโลหิตวาสีโนปาละคามหาปาละคาอาคูเทวาเยสสีโนทัสเตทัตธากายาสเพนนานัตะวันิโนอที่มันโตชิติมันโตวันนะวันโตเยสสีโนวัฒมนาภิกขุบุญภิกขุนังสมิติงวะนังสุกาการุมหารุณาอาคูเบขณาสาสหโอทาตาขยาหปะโมคขาอาคูเทวาเวจฉกานาสธานมะตาฮัลลักษะ พระลักขชามิสกาเจีสันสีโนทันนิยังอาคาปชุนโนโยที่สาพิวัสติทัศเสรษฐะทัศกายาสเพนานัตตะวันิโนยที่มันโตชติมันโตวันวันโตยิสัสีนอมุทธมนารพิกขุนังสัมพิติงวะนังเคมิยาตุสิตายามากตะกาเจสัสสีโนสัมพิตการามาเสถาชตินามาจะอาสวะนิมมานัตติโนอาคูอัฐาคูปะายลินมิตาทัศเสรษฐะทัศกายาสเพนานัตตะวันิโนยที่มันโตชติมันโตวันวันโตยิสัสีนอมุทธมนารพิกขุนังสัมพิติงวะนัง สัตเทเตเทวนิกายาสเพนนัตะวันนิโนนามันเวทนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหะพุทธชาติมัคคีลังโอฆาตินนัมนาสวังทักเคโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมาโตจัปุตัยที่มาโตสาสันนังกุมารโลติโสจัตโสปะฆาสเมติงวะนังสาสพามะโลกันังมาพระมาพิเตติติอุปปัตนโนชุติมันโตวิสมากายุวิสัสสโสทเสถาอิสระอาคูปัจเจกวาสวติโนเตสันจัมวัชโตอาคาหาิโตปริวาริโตเตเตสเปยพิกันเตสิเตเดเวสพระมเกมนเสาพิกยมาและเส คณะหัตถะพันธะถาหลาเคนาพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตามาหารเสโนโอแกนะาหาเสนังอเปสยิ ปานินาตลมาหัจักสลังกตวานะเพราวังยาถาปุสโกเมโุทนายันโตวสวิชกโกตถาโสรปจุทาวติสังคุโตอสยังวเสตัจสัสปังอภิญญาโยวคิตวานะจักรุมาตะตัวอมติสถาสาวิเกศสิเนรเตมาราินาภิกันตาเตวิชนะทะเพฆะโวเตจัตตปมกะลงสตวาพุทธศาสาสานังวีตลาเคหิปากามงุงเนสังโรมปีอินชย,ยุงสเปวิชิสังฆามาพยาติตาเยสสสิโนโมทันติสหพูเตหิสาวากาเตเชเนสุตตาติ บวชสวดมังคลาสุตังอเสวนาจะพาละนังปณิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชินียานังเอตมังคลมุตตะมังปฏิรูปะเทสาวโสจักปุเพจักกตะปุญญาตาอัตตสมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตะมังภาหูสะเจนจะสิปัญจาวินัยโยจะสุสิกิตโตสุภาษิตาจะยาวาจ่าเอตมังคลมุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธาลัสสสังเขห์วนาคุลาจะกรรมตาเอตมังคลมุตตะมังท่านันจะธรรมจริยาจะ ยาตการันจะสังฆโหอนัวัชานิกรรมานิเอตัมังคา er. รุตตะมังอารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปปมาโทจะทำมีสุเอตัมังคารุตตะมังคารวะเจนิวาโตจะตุตสันตุทีจะกตัญญุตะกาลินาธรรมะสวนังเอตัมังคารุตตะมังคันตีจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัศนังกาเลน่สธรรมะสักชาเอตัมังคารุตตะมังตาโปจะพรหมจะเลียนจะอนัต อริยสัจจานะทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมังคะลุตมังพุทธะโลกะธเมหิจิตตังยสะนากรรมปติอโศกังเวรชังเขมังเอตัมังคะลุตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพตมะปราชิตาสัพพะตัสุทิงคดฉันติตันเตสังมังคะลุตมันติบอรสวนรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสบังอัติตถาคเตนะอิตังปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปณีตังยัชยาตัชคาสักยะวณีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมะทิกินจิอิตังปิธรรมีละตนังปณีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุยังพุทธเศถโปริวันณีสุจิงสมาธินานันตะลิกันยมาหูสมาธินาเตนะสมโณวิชติอิตังปิธรรมีละตนังปณีตังเอเตนะสัตเตนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจัตตาริเอตานิโยคานิหนติเตทัคีเนยาสขัตสสะสาวากาเอเตสุจินานานิมหัพพลานิอิทัมปีสังเคละตังนปณิตังเอเต,ตนะสัจนะสวัสธิโหตุเ <c oughs> ยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิการมิโนโคโตะมัสสาโคตะมณสาสนามหิเตปฏิปตาอตามตังวิขยหะหะลัฐามุธานิพุติงปุญชามนะ อิทัมปีสังเคและตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุลานังนวังนัตถิสัมภมวิรัตจิตายติเกพ่อสมิงเตขีนะพิชาวิรุณิชันทานิปินนิพันติทีลายะไายงปฏิโปอิทัมปิสังเคและตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุบทสวดธัมโหมดสหสวรัตตาหเวชิตังเสยโยยาจจยังอิตลาปชาอัตตะทันตสะโพตสะโปสะสะนิจังยะสัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันทโณนะมาโลสะพรหมวนาชิตังอปชิตังกเยลาตถาลูกสะชันตุโนบทสวดเกสปุตสูตรภาสิตามิทางเตนะภะคะวตาชนะตาปัสตาอรหัตาสมาสมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุเสวนะมาปลมะปลายะมาอิติกิลายะมาปีตากะสัมปทานเนนะมาตะกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปาลิวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะกันติยามาพภะพะลูปะตายะมาสัมโนโนคะลุยะธาตุ ตุเมเหอตานาวะชนยยถาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธมาเวนยุขะระหิตาอิเมธมาสมตาสมาทินาอหิตยะทุกขยะสมวตันติอัตตตุเมเหปชาเหยยาถายาถาตุเมเหอตานาวะชนยยถาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนัวชาอิเมธมาเวนยุปัสสาอิเมธมาสมตาสมาทินาหิตายะสุขยะสมงวันติอัตตตุเมเหอุปสัมปะชวิหารยถาติ บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตธมะปมายุงชโลเปนิสสะนสันติตนาเอตังพยังมรณนเปขมาโนปุญญานิกยิลาถสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธมะปมายุงชโลเปนิสสะนสันติตนาเอตังพยังมรณนเปขมาโนโลกามิสังปาเหสันติเปโขอุทากายเยนะสัญโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกาโลติปุญญังธัมโมูหเวรคติธรรมะจาริงธรมโอสุจินโนสุขะมาวะหาติ เอสานิสสงโสรทมเมสุจิเนนะทุกขติงคัตติธรรมจารีสเปสังขาระอนิจจติยถาปัญญายาปัสติอัจฉนิปิสติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสเปสังขาระทุกขติยถาปัญญายาปัสติอัจฉนิปิสติทุเขสัมมโควิสุทธิยาสเปธรรมานัตติยถาปัญญายาปัสติอัจฉนิปิสติทุเขสัมมโควิสุทธิยาปสวนอปันนักชาดกอปันนักฐานอเมเกทุติยังอหุตกิกาเอตัณยายะเมธวีตังคันหนือหิยะอปันนกังพระหงเวสารนังยังติมนุสสาาวิิยตตัจน เนตังโขสะนังเขมังเนตังสนะมุตตะวังเนตังสนะมัคคมะสัพพุทุขภูมิจติโยจะพุทธัน,ดดนจะาธรรมาจ่าสังคันจะสนังเขาโตจตาริยริสัจจานิสมะปัญญายะปสติอทุกขังทุกขสะทุกขสะมุปาทางังทุกขสะจะอติกมังอริยันอริยันจะอัตถังขิกงังทุกขุปสสาะมัคามินังเอตังโขสะนังเขมังเอตังสนะมุตตะวงังเอตังสนะมัคคมะสัพพุทุขภูมิจติ คนสวดพระเทกรตัตคาถาอติตังนานะวาคะมย,ยะนับปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วและสิ่งไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ่งที่มาไม่ถึงยะ่าตีตังปะหีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนแลว้วก็เป็นอนละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอนยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังจะถัตถะวิปัสติอสังขีลังอสังขุปังตังวิถามะนุภรุหเยกบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งเงียบไม่ด อัชเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสเวเพึงทกอเพียรเสนาวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในมันพุ่งนหิโนสังฆาลันเตนะมหาเสนีนะมัจจุมามัจจุนาเพราะว่าควาเปี่ยนกับงกมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมะตันทิตัง,ง,งตังเวปเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีติเพราะมุนีผู้สบงบจะเรียกบุคคลผู่ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดข้านทั้งวันและกลางคืนนั่นแลว่าพู้ไม่มีลาตีหนึ่งนั้นเจริญด้วยปรระกาชินล บทสวดพินาะปัจเจเวคขณะปาฐะชาลาธมมหิชลังอนา,าตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรู้ความแก่ไปไม่ได้พญาทิธมมหิพยาทิอนา,าตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรู้ความเจ็บไข้ไปไม่ได้ปัณสมรณะธมมหิมรณังอนา,าตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะรู้ความตายไปไม่ได้สเปหิเมปียหิมนาเปหินานาพาวินาภาวเราจะระเวนไปต่างๆคือว่าเราจะต้องผัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสกุลไมหิกรรมทายโทกรรมะอยู่นี้กรรมะปัญโทกรรมะปฏิสารนนเรามีกรรมเป็นของขึ้ตนเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่นเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้เลืออาศัยยังกรรมมังกริสามิกลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทพวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นไา่ยากคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเเเอออววััััังงงมหหหิิตปจจคพ เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบวสดเทวตาอุโยชนะคาถาบูสงเทวดาทุกขปตตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาขนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะมเมหิสัมปะตังปุญญสัมปะังสเพเทวานุโมทันตุสภาพสัพพิติสิทธิยาธานังทัถันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภพราะวนาพิรตาขนตุฆัดฉันตุเทวตาคาถาสเพพุทธาพระลพตาปเจกนานเสียงพลังอรันตันจเตเชนะละขังวธรรมิสัพพโส บสดวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันทัพไมยังปฏิทานาคาถาโยภะน,นามะเซย,ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิทะเลแตหิงแตหิงตาธรรมชาดีนะปน้นสปุชิตาโสทิงก็ลนเตนท้านาวิหารมันเดเลเทลาจม จมัชฌาวนาวกาจะพิขโวาสารามิกาธานาปฏิอาาาุปัสการขามาเจเทสานิข้ามาจะอิสราสป,ปานาภูตาสุกิตาปออนตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทันภาวะสังเสร,รชาตาอัฐโวป,ปปราติกานิญญ,ญาณิกังธรรมะวะลังปฏิเจเตสเพปิทุกสะการณนตุสังขยังทัตุจีลังสตงังธรมโมธรรมธราจะปุคลาสังโโหตุสมัครโวะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหะะรมมะคตุสัทธรมโสเพปิธรรมจาริโนสุจิงสัมปาปิยามะธรรมเอหียประเวทิเต ว่สวดสภาปิฏานาคาถาหันธรรมยังปิฏานาคาถาโยะนามาเซปุญยสิทธานิกตัสยานันยานิกตานิเมเตสัญจปะคิโนขัน,นตสตสตานตาปมานา迦เย е ปิยาคุณวันตาจะไมหังปีมาตาปีาต,าปตาทยโทาาย,ายทิฐาเมจาปยาทิฐาวาอันเยมาชตเวลิโนสตาติทันติโลกสบ,บงเตปุม,มาจตโยนิกาปัญเจกจกตัววกลาสังสารันตาพระว่าพระเวยาตังเยปิธานาเม,มอนโมทันตุเตสยางเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทะยงมยาชินานะปุญญานังอนุมทนะเหตุนาสเปสตาสตา โหตุเอเวลาสุขชีวิโนเคมะปะทันจะปับปนตุเตสสาสิทธะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชาวเ่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาเละยบเรีข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางลนไม่เวณการตั้งอยู่ในโลกเกิดภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแลขันหน,น,นึหนห่งแลข จงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์ลอยยังไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์ลอานั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่ไปสุขเสม,มอเถิดและจงถึงทางกาเกษมเถิดข,อขอ้อความบางดีของสัตว์ลอานั้นจงสำเ,เร็จเถิน ด้วยนึกภาพเอกสัจจาอธิษฐานอนุโมทนามีความเพียรและอน,นิสรณ์แห่งการบูชาพระรันตนไตด้วยการสัธยาบสวดมนต์พระสุภาพบริตและพระคถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้พาพเจ้าเจริญนทางโลกและทางธรรมขอทั่เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนต์และคำบทเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพให้แก่ข้าพาเจ้าและผู้ถืมอมงคลพระก,กิ่งปรีิพินายโดยมูลนิธิสมเด็จพระยานาสังวาลวัดบวบวนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สำเร็จจะสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยม ด้วยดุภาพเอกพจนิธิและครับมงคลในพระคาราต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเือนสาธุบุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมวนต์เจริญจ,จิตภาวนาทุกท่านขอน้้งถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาขอพระนบนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสาธาร่วนสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงขอจกความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นเจริญจิตประสบความสําเร็จ จะเลี้ลูกเรียงในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยรัตนสสารสมบัติบริวัติสมบัติมีนิาเห็นธรรมสำเร็จในการปรสนากมราาเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจัตตุรุหิตพรชัยทั้ง4คืออายุวนาสุขะพละเทินขออนุโมทนาบนุญขออนุโมทนาบนุญกับครอบครัวเศรษฐีทถกท่าน